ลูกต้องเจอเรื่องที่ทำให้น้อยใจอย่างมากในงานบุญใหญ่เพราะ เรื่องนี้มีเหตุเป็นวจีกรรม ในชาติที่บวชเป็นพระในพุทธันดรที่ผ่านมานั่นแหละ ที่ชอบวิจารณ์เพื่อสหธรรมิกจนบางท่านน้อยใจ วิบากกรรมนี้นำมาส่งผลจ้ะ เห็นไหมจ๊ะว่า มันไม่น่านะน่าจะยกเว้นพระไว้มั่ง วิบากกรรม ไม่น่า ไม่น่าเลย ไม่เว้น การมีสภาพใจเช่นนี้ ฟังนะลูก บุญจะส่งผลในอนาคตคือ ตอนทำบุญนั่นแหละแล้วมี บุญบุญใหญ่เนี่ยแล้วเราไปน้อยใจซะก่อนเนี่ย บุญใหญ่เนี่ยพึงจำไว้นะลูกนะต้องเอาบุญก่อน หลังจากนั้นเราจะไปน้อยใจครับ ไปน้อยใจล้างแค้นเลย นะตก ตกเบิก จะร้องไห้ทบต้นร้องเดี่ยวร้องหมู่ก็ร้องก็ไปเถอะ แต่วันบุญใหญ่ต้องใสๆยิ้มเขาไว้แม้ไม่ถูกใจ ขออย่ายอมแพ้ แม้จะร้องไห้ นะจ๊ะรักษาใจมันใสๆโอ้ย แล้วเอาบุญก่อน พอหลังบุญเสร็จหลังเจ็ดวันนั้นไปแล้วร้องล้างแค้น ร้องไห้ล้างแค้นไปเลย อย่างนี้ ทีนี้พอเป็นอย่างนั้นที่มันน้อยใจในวันบุญใหญ่พึงฟังนะลุงนะ ก็ อาจทำให้วิบากกรรมอื่นได้ช่อง มาส่งผลก่อนใจมันตกนี่ ส่งผลก่อนเพราะกำลังบุญมันอ่อนกำลังลงในช่วงใจตก ดังกล่าวจ้ะเพราะฉะนั้นใจอย่าตกนะจ๊ะ ตกนี่ เพราะนั้นคำพูดวจีกรรมสำคัญ พูดให้เป็นนะจ๊ะ พูดให้เป็นสมบัติ อย่าพูดให้มันเป็นวิบัติ คำพูดสำคัญมาก เรื่องนี้สำคัญ อยู่คนเดียวให้ระวังความคิด อยู่กับมิตรให้ระวังวาจา คำพูดสำคัญเอางี้ยกตัวอย่างสมมติครูไม่ใหญ่เนี่ย เป็นนักพยากรณ์เนี่ยนะ จะให้ใคร เสียใจก็ได้ดีใจก็ได้ นะ ตอนนี้ดวงคุณตก ดวงคุณตกแล้ว คนฟังเป็นไง ดวงคุณตกแล้วเนี่ย จริงๆเราพูดไม่จบ ตกหลักทรัพย์ เป็นไง ฟูไหม รวยนะแต่พูดช้าไปนิดหนึ่ง